เทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยได้รับการรับรองขึ้นทะเบียนกับ Unesco เป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติไปตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยเป็นเทศกาลที่มีชื่อเสียงสามารถช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นจำนวนมากให้เข้ามาเยือนเมืองไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นอกจากนี้เทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยน่าจะมีอิทธิพลอย่างมากกับประเทศที่มีชายแดนติดกันอย่างกัมพูชาในปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลของกัมพูชาประกาศเปลี่ยนชื่อเทศกาลของตนเองอย่างโจรชนำทเมยมาเป็นเทศกาลสงกรานต์เหมือนประเทศไทยล่าสุดนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าจะผลักดันให้เทศกาลสงกรานต์ในกัมพูชาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้กับ Unesco นี่ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับที่เวลาประเทศไทยของเราทำอะไรแล้วมีชื่อเสียงผู้คนทั่วไปให้การยอมรับเป็นที่รู้จักของคนจำนวนมากประเทศกัมพูชาถึงกับต้องทำตามประเทศไทยกันเลยทีเดียวครับสวัสดีครับพบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากภายหลังที่นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้มีการประกาศเตรียมผลักดันเทศกาลสงกรานต์ในกัมพูชาให้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้กับ Unesco เหมือนกับเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยและเมื่อข่าวนี้นะครับถูกเผยแพร่ในเพจอาเซียนสกายไลน์มีการเข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะครับและสำหรับชาวกัมพูชาบางคนนะครับยังมีความเชื่อว่าคำว่าสงกรานต์เนี่ยมาจากภาษาเขมรและก็เทศกาลสงกรานต์เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากเขมรจนคนไทยต้องเข้ามาเตือนสติคนเขมรว่าคำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤตไม่ได้มาจากภาษาเขมรเทศกาลสงกรานต์เราได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากเขมรและก่อนจะไปฟังรายละเอียดการแสดงความคิดเห็นในช่วงต่อไปนะครับฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ มาเริ่มกันที่มุมมองแรกนะครับเป็นชาวเวียดนามนะครับเขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าพวกเขาจะมาที่ประเทศไทยเร็วๆนี้ชาวเวียดนามคนนี้ก็น่าจะหมายถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติที่น่าจะเข้ามาเที่ยวเมืองไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงในปีนี้มุมมองต่อไปเป็นของชาวเขมรนะครับเขามาแสดงความเห็นค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับโดยเขาบอกว่า ไทยเป็นทาสเขมรตั้งแต่พันปีก่อนไทยถึงใช้สงกรานต์ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับเป็นความเชื่อของชาวเขมรเขานะครับในเรื่องเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์คอมเมนต์ต่อไปเป็นของคนไทยนะครับเข้ามาตอบกับการแสดงความคิดเห็นของชาวเขมรคนนี้ว่าคุณอยากพบจิตแพทย์มากกว่าคุณสร้างหรือเชื่อในโลกจินตนาการเพื่อปกปิดความจริงอันขมขื่นหรือคุณด้อยกว่าสิ่งที่คุณได้รับไม่ใช่ตัวตลกอาเมนมุมมองต่อไปเป็นของคนไทยนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่อนข้างยาวหน่อยนะครับโดยเขาอธิบายไว้อย่างนี้ครับทำไมเขาคิดได้แค่นี้อะไรอะไรเขาก็ต้นฉบับคิดอะไรต่างๆไม่เป็นเขาคงคิดว่าถ้าเคลมได้หมดเขาจะเจริญทันประเทศอื่นว่างั้น นักท่องเที่ยวจะไปดูต้นฉบับ ประเทศไทยโปรโมทมาตั้งกี่สิบปี หมดเงินไปเท่าไหร่ เป็นหมื่นล้านบาท แต่เขาเคลมก็ดีเหมือนกัน เท่ากับโฆษณาให้ไทยด้วย เพราะ สองสาม ปีมานี้ นักท่องเที่ยวมาไทยเยอะมาก กระแสเพิ่มมากขึ้นจากที่มากอยู่แล้ว ชาวต่างชาติมาเที่ยวก็แต่งชุดไทยมากขึ้น สงกรานต์ปีนี้นักท่องเที่ยวต้องเยอะกว่าทุกปี ขอบใจเขมรที่ช่วยโปรโมท มุมมองต่อไปเป็นของชาวมาเลนะครับ มาแสดงความคิดเห็นแบบเป็นห่วงชาวเขมรว่าเศร้าที่เห็นกัมพูชาทิ้งวัฒนธรรมของตัวเองและค่อยๆกลายเป็นประเทศไทย เพื่อการท่องเที่ยว เขมรควรยังคงเป็นเขมร คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวต่างชาตินะครับ เขามาแสดงความเห็นว่า แต่เท่าที่รู้สงกรานต์เริ่มต้นในประเทศไทย คนไทยเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นชาวต่างชาติคนนี้พร้อมกับอธิบายเพิ่มเติมว่า ใช่ไม่ใช่แค่ประเพณีอันยาวนาน แต่ยังเป็นคำว่าสงกรานต์ด้วย เรามีคำสอนภาษาสันสกฤตในวัดโบราณของเราเช่นกัน คอมเมนต์ต่อไปเข้ามาแสดงความเห็นว่าเขมรไม่เข้าใจวิธีการพัฒนาประเทศ สงกรานต์เป็นที่รู้จักทั่วโลกจากประเทศไทย ขนาดเขมรยังอยากใช้คำเดิม แต่ต้องทำให้ดีกว่าไทย ถ้าพวกเขาทำไม่ได้ ผู้คนจะไม่กลับมา พวกเขาจะเข้าร่วมดั้งเดิมมากขึ้น มุมมองต่อไปนะครับเป็นของชาวเขมรนะครับ ซึ่งเขามาแสดงความคิดเห็นอย่างมั่นใจเลยนะครับ โดยเขาได้แสดงความคิดเห็นว่าสงกรานต์เป็นคำเขมรจริงๆ ทั้งโลกรู้ว่าสงกรานต์มีต้นกำเนิดมาจากกัมพูชา สำหรับความคิดเห็นของชาวเขมรคนนี้นะครับ มีคนไทยเข้ามาตอบกลับหลายความเห็นเลยนะครับ จะยกตัวอย่างมาเฉพาะบางความคิดเห็นเท่านั้นเองนะครับ อย่างเช่น ไอ โอ เขมรไม่ฉลาด รัฐบาลกัมพูชาควรจ้าง ไอ โอ ที่ฉลาดกว่านี้ เพราะชาวเสียมโจมตี ดูถูกและดูถูก หรือคอมเมนต์ตอบกลับชาวเขมรคนนี้ว่า สงกรานต์เป็นคำพูดจากภาษาสันสกฤต ไม่ใช่ภาษาเขมร หรือแม้แต่เป็นการตั้งคำถามกลับกับชาวเขมรคนนี้ว่า แล้วโจรชนำทำไมล่ะ มุมมองต่อไปเป็นของชาวเวียดนามนะครับ ก็เข้ามาแสดงความเห็นว่า ชายคนนั้นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของกัมพูชา เงียบฉลาด เขาต้องการประเทศพัฒนา แต่ถ้าเขาอยากให้กัมพูชาเป็นผู้ผลิตหรือพัฒนาไอทีต้องใช้เวลาในการรออีกเยอะ จากนั้นกัมพูชาก็มีวัดจำนวนมาก เช่นประเทศไทย และพวกเขามีชายหาดสีหนุวิล สิ่งเดียวที่ดีที่สุดที่เขาสามารถทำได้เพื่อพัฒนาอย่างรวดเร็วคือการท่องเที่ยว ครับ ก็ถือว่ามุมมองของชาวเวียดนามคนนี้น่าสนใจดีทีเดียวนะครับ มุมมองของชาวเวียดนามคนนี้มีคนไทยมาตอบกลับว่า ฉันไม่คิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จ เพราะเขาจะเสียตัวตน คอมเมนต์ต่อไปเป็นของคนไทยนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ โดยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจว่า ในยุคเขมรแดง ผู้นำเขาก็เป็นแบบนี้ จะพาประเทศไปเป็นผู้นำการเกษตร เขาเอานักวิชาการที่ไม่มีความรู้ บังคับมาทำการเกษตรนำไปสู่ความเศร้า ของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ สูญสิ้นรากเหง้าและจิตวิญญาณ ผู้นำคนนี้จะพาประเทศไปสู่การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม พวกเขาคิดว่าพวกเขามีอะไรเหมือนไทย และพวกเขาจะประสบความสำเร็จได้อย่างไทย โดยการคัดลอกทุกอย่างจากไทย แล้วคนจะไปเที่ยวประเทศเขา มันเป็นการตลาดในยุค แปดสิบ ที่ล้าหลัง พวกเขาไม่ศึกษาอารยธรรมที่แท้จริงของบรรพบุรุษ ซึ่งจะนำไปสู่การสูญสิ้นวัฒนธรรมอีกครั้ง หวังว่าคนเขมรจะตื่นรู้ และป้องกันมันก่อนวัฒนธรรมไทยจะกลืนกินพวกเขา แยกวัฒนธรรมไทยกับเขมรไม่ออก สิ่งที่ทำให้คนมาเยือนประเทศไทยคือคนไทย มันไม่ใช่สถานที่วัฒนธรรมหรืออารยธรรมใด เขามาชื่นชมคนไทย มาซ้ำแล้วซ้ำอีก การปลูกฝังการต้อนรับ ถูกปลูกฝังในนิสัยคนไทยมาเป็นพันปี ความคิดเห็นนี้ค่อนข้างยาวนะครับ แต่ก็อธิบายรายละเอียดได้อย่างเห็นภาพดีนะครับ ต่อไปเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เป็นของคนไทยนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม ต่อจากคอมเมนต์นี้ด้วยประโยคสั้นๆ ว่าค่านิยมหลักของไทย และนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างความคิดเห็นบางส่วนนะครับ ที่มีต่อกรณีที่นายกรัฐมนตรีของกัมพูชากำลังจะเตรียมผลักดัน การขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในกัมพูชา ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้กับ Unesco มีการใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษานะครับ อาจจะมีคำบางคำที่มีความคลาดเคลื่อนบ้าง บางคอมเมนต์ที่มีถ้อยคำที่ไม่สุภาพหรือมีความรุนแรง ก็มีการปรับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมในการนำเสนอนะครับ ตามอ่านคอมเมนต์ทั้งหมดได้จากลิงก์ที่ให้ไว้นะครับ การละทิ้งชื่อเทศกาลโจรชนำทเมย แล้วมาใช้ชื่อเทศกาลสงกรานต์เหมือนประเทศไทย และการที่กัมพูชาเตรียมผลักดันให้เทศกาลสงกรานต์ในกัมพูชา ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้จาก Unesco เป็นการเดินตามรอยประเทศไทย กรณีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีนะครับที่แสดงให้เห็นว่าวัฒนธรรมของไทยเราเนี่ยมีอิทธิพลต่อกัมพูชาเป็นอย่างมาก ใช่ไหมครับ ครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ทางสารพัดสารพันนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ ชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นมีมุมมองยังไงกันบ้างครับ ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจ และร่ำรวยเงินทองกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ